คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับ ในงวดประจำวันพุธนะครับที่ 4 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันของมังกรทองนะครับ เข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขนะครับ เด็ดๆ แม่นๆนะครับ ฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ในเดือน ธันวาคมนะครับ วันที่2นะครับ ผลหวยลาวไม่ออกข้อสอบนะครับเพราะว่าเป็น วันชาตินะครับ วันชาติลาวนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกข้อสอบนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก ก็เลื่อนออกเป็นวันที่4นะครับ วันพุธที่4นะครับธันวาคมพ.ศ. 2567 แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคย จะตรงอกตรงใจนะครับ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมสูตรตารางวันของมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ ในข้อสอบประจำวัน พุธนะครับที่4ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2567 ก่อนจะไปรับชมสูตรข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับ สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียว0ตัวรอง4นะครับ เจาะเข้า44นะครับ ส่งท้ายเดือนพฤศจิกาได้อย่างสวยดีนะครับสำหรับเดือนธันวาคมนะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่1นะครับ ก็คือวันที่2ผลข้อสอบไม่ออกนะครับ วันชาติลาวนะครับ วันชาติลาว ไม่ออกข้อสอบนะครับ ปิดนะครับ มาออกวันที่4ธันวาคม นะครับ67นะครับ ก็จะโอเคนะครับสำหรับเดือนธันวายังไม่ออกผลนะครับ มาออกวันที่4แอดก็บวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ว่าจะ ทำต้นเดือนนะครับได้สวยงามหรือเปล่านะครับก็บวกสูตรก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิม FC พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันนะครับของมังกรทอง แอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตร มีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกลางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับ สำหรับนะครับผมล่าสุดนะครับของข้อสอบไทยนะครับออกวันอาทิตย์ นะครับที่แล้วเนาะนะครับที่แล้วแอดได้3กับ2 2กับ3นะพี่น้องตัวเด่นนะครับ2 3 8นะครับตัวเด่น นะครับก็มาอยู่นะครับที่พี่น้องเลข3 3 4แต่ว่าเจาะไปไม่ถึง นะครับสำหรับต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลข4นะครับเลข8เลข2เลข5เลข9 1กับ0คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินของมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับก็จะใช้สูตร ตารางวันของมังกรทอง6ตัว ก็จะมีเลข0นะครับ เลข2เลข4เลข5นะครับเลข8แล้วก็เลข9นะครับสำหรับสูตรตารางวันของมังกรทองก็คือ0 2 4 8 9 5นะครับ0 2 4 8 9 5นะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ FC พี่น้องชอบค่อยตามนะครับบวกสูตรได้สายวิ่งสายลูดเน้น รับเลขพี่กับน้องนะครับก็คือ8เน้นรูด8นะครับแล้วก็9นะครับรูดเลขพี่กับน้องนะครับสายรูดสายวิ่ง เน้นรูด8กับ9นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก นะครับ สำหรับ8นะครับจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะให้ประมาณ3คู่ ถ้าในบ้านจะเจาะ5นะครับถ้าชอบก็คือรูดเลย ถ้าเจาะนะครับจะเจาะให้ประมาณ08เลขในตาราง นะครับ82แล้วก็84นะครับเลขในตารางนะครับ หรือ FC พี่น้องกลัวพลาดก็เป็น08 82 84 85 89นะครับกลับหัวด้วยก็ได้ยิ่งดี86นะครับประมาณนี้ถ้ากลัวพลาดหรือว่ารูดเลยนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ9นะครับเน้นนะครับ FC พี่น้องชอบรูดเลยนะครับก็จะมี09 59 89 98 ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับหรือว่า โอกาสนะครับ3คู่โอกาสมันจะเข้าน้อยนะครับถ้าเจาะ5คู่หรือว่า6คู่วินในตารางเลยโอกาสจะสูงหรือว่ารูดเลย นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดก็จะเป็น 09 92 94 95 98 นะครับก็ได้ประมาณนี้ นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับแอดจะกลับให้ด้วยใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับกลับให้อย่างเดียวเลยนะครับเลขพิสานัย นะครับจะกลับก็กลับไม่กลับก็แล้วแต่นะครับ9กับ6มันตัวเดียวกันเห็นมาทีไรไอ้คิมกลับหัวให้เลย <laughs> เพราะว่ามันเคยมีบทเรียนนะครับถ้ามา6แล้วมันก็จะว้าวุ่น สมมุติว่าให้90มา60เนี่ยมันก็จะช้ำใจ นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็จะระวัง82 84นะครับ59แล้วก็85นะครับ59แล้วก็89ประมาณนี้นะครับอันนี้85ก็ได้นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับให้จับวินในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับก็จะใช้เลขผสมนะครับก็คือ05 95นะครับ0595นะครับก็จะเป็น04 84นะครับก็จะเป็น45 4598สำหรับ6ตัวนะครับจะใช้เลขผสมนะครับก็คือ8 9 7 5 8 9นะครับอันนี้คือ6ตัวนะครับจดไว้แคปไว้สำหรับเบิ้ลก็จะมี8 8 9 9นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันแอดกลับให้ด้วยนะครับไม่กลับแล้วว้าวุ่นถ้ามา6 6เบิ้ลแล้วก็จะว้าวุ่น ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับเข้ามาแล้วชื่นชอบสูตรนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือน ในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ซีมิรักโชคดีมีสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ